อยู่กับตัวเติม <laughs> ปลาเก้าวัง ไม่รู้อยู่ว่าตัวยังอยู่เลยไหม วิ่งมากัน
ขึ้นมา
<laughs> ปากก้าวนู่นนะวะ
ครับ
ยังอยู่เลยยังยังยุ่งยุ่งอยู่เลย ลึกใหญ่
มันป่าไปไป
ถึงปลาอยู่งั้นเนี่ย
เยอะเยอะ
ถึงไม้เขาไม่ขึ้นใหญ่
มาเป็นมาเป็นเป็นป่าเติบ
เอ้ย โอ้ อืมยุ่งอยู่ยุ่งอยู่ รุดเลย
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยถือถือรับเลย โอ้ ใส่ด้วยใส่ด้วย ตั้งก่อนตั้งก่อน
อย่าลุดนะ
อย่าลุดนะเอาท่าลงเขาแล้ว
เนี่ยลุดเลยเพื่อน ไม่ฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจับใจ
ป่าไปทั่วแล้ว มีลุดเยอะ
อ่าขึ้นแล้วโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
ดีไหมลุด
นี่ตั้งตรงกันนี่ก็อีกเลย ไป